สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ มี เอฟ ซี ทางช่องสอบถามมาว่าพี่ครับขอดู แบบโรงเรือนแพะหน่อยนะครับว่าของพี่ทำแบบไหน อย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมีโรงเรือนที่ผมเลี้ยงแพะอยู่นะครับมานำเสนอให้ เอฟ ซี นะครับที่สอบถามมานะครับว่า ทำแบบไหนบ้างนะครับโรงเรือนของผมก็มีอยู่ สองลักษณะด้วยกันนะครับ โรงเรือนลักษณะนี้ก็คือเป็นโรงเรือนแบบ จั่วนะครับ แบบจั่ว แบบนี้เลยนะครับ ก็จะ <coughs> ค่อนข้างจะสิ้นเปลือง นะครับไม้เครื่องบนหน่อยนะครับ แบบจั่วอย่างนี้นะครับ คล้ายๆบ้านแบบนี้นะครับ ก็ เป็นแบบอย่างให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงแพะใหม่นะครับ <coughs> ก็มาดูนะครับ แบบนี้นะครับ แบบจั่วอย่างนี้นะครับทรงจั่ว นะครับ แบบนี้เราก็เลี้ยงแพะ นะครับก็ได้หลายจำนวนเลยนะครับ เราก็ยกใต้ถุนนะครับยกพื้นสูงนะครับ พื้นสูงก็ประมาณ ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับประมาณนะครับหนึ่งเมตรนะครับยกพื้นสูงประมาณหนึ่งเมตร ถ้าจริงๆยิ่งยกพื้นยิ่งสูงยิ่งดีนะครับแต่งบประมาณก็จะสิ้นเปลืองหน่อย นะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการจัดการนะครับ เวลาลงไปเก็บมูลแพะหรือว่าการถ่ายเทของอากาศนะครับ ก็จะดีนะครับจะไม่หมักหมมนะครับแพะก็จะไม่เกิดโรคง่ายทางระบบทางเดินหายใจนะครับผม นะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ คือ แบบหมาแหงนแบบเตี้ยนะครับหมาแหงนเตี้ย นะครับ แบบนี้ก็จะง่ายหน่อยครับต้นทุน ไม่มากนะครับเพราะหลังไม่ใหญ่ ก็เหมาะกับ มือใหม่ที่ทุนน้อยนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ นี่ครับ ก็หลังไม่ใหญ่นะครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ทุนน้อยแล้วก็เพิ่งเริ่มเลี้ยง จากปริมาณแพะน้อยๆอยู่นะครับ ก็มาดูเอานะครับ ไม้เราก็จะเจน เนี่ยครับไม้พื้นนะครับ ก็ได้ นะครับ หาซื้อได้ครับ ตามเพจช่องแพะต่างๆก็จะมีพ่อค้าขายไม้นะครับหรือว่าตามร้านไม้ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นไม้ กระถิน ไม้เนื้อแข็งก็ได้นะครับจะอยู่ได้นานอายุงาน นะครับอายุการใช้งานจะอยู่ได้นาน นะครับ อยู่ได้นานแล้วก็จะเป็นไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคา แล้วก็จะเป็น รั้วตะข่ายนะครับ แบบนี้ นะครับ ติดปิดกั้นไป นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ที่เราจะให้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ สามารถ ทำได้หลายรูปแบบนะครับ โรงเรือนขึ้นอยู่ที่งบประมาณในกระเป๋านะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราพร้อมขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วเรา ไม่ต้องยกพื้นสูงก็ได้นะครับ ทำเป็นเพิงหลังคาเตี้ยๆแล้วก็ ซื้อไม้พาเลทมาทำเป็นพื้นให้แพะนอนก็ได้ เพื่อไม่ให้แพะนอนกับพื้นดินนะครับ มันก็ลด ปัญหาได้หลายอย่าง ถามว่าแพะนอนกับพื้นดินได้ไหม ตอบว่านอนได้ครับ แต่ว่า ถ้าจะให้แพะมีสุขภาพที่ดีก็ นอนบนพื้นดีกว่าครับ พื้นคอกดีกว่านะครับ แบบที่สองนะครับ โรงเรือนที่สองนี่ คือโรงเรือนหมาแหงนนะครับ แบบหลังใหญ่นะครับ แบบนี้จะไม่สิ้นเปลืองไม้เครื่องบนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ หลังใหญ่ นะครับ แบบนี้แล้วก็ ยกพื้นสูงนะครับ ยกพื้นสูงเลยประมาณเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนเพื่อ ง่ายต่อการจัดการนะครับเวลาลงไปเก็บมูลแพะใต้ถุนพื้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายเท ของอากาศนะครับ จะไม่มีการหมักหมมของแก๊สนะครับ จะไม่เป็นอันตราย นะฮะซึ่งจะไม่ค่อยมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของแพะนะครับ มันก็มีข้อดีของมันเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่ ความชอบของเราแล้วก็ศึกษาดูครับได้หลายๆอย่างนะครับ ว่าชอบแบบไหน นะครับ มีแนวทางแบบไหนนะครับ ที่เรา มีไว้ในใจนะครับ ถามว่าแนะนำได้ไหมผมก็แนะนำได้ครับ ขึ้นอยู่ที่เงินในกระเป๋านะครับ ถ้าต้นทุนน้อยก็แนะนำให้ทำแบบเพิงหมาแหงนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพิงหมาแหงน อย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ต้นทุนน้อย เราก็ไปเน้นปริมาณตัวแพะดีกว่า เอาเงินที่จะลงทุนจากจะมาสร้างโรงเรือน เอาไปซื้อแพะเพิ่ม ให้ได้มากดีกว่านะครับส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าทุนเยอะๆอยากทำเพื่อความสวยงาม มีทุนเยอะเพื่อความสวยงาม แล้วก็ มาตรฐานมั่นคงหน่อยก็ต้องเป็นโครงเหล็กไปเลยครับ โครงเหล็กแล้วก็ ทรงจั่วก็ได้นะครับ สวยดีนะครับ ยาวๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่งบประมาณในกระเป๋า อย่างผมเน้น ไม่ ใช้ทุนเยอะนะครับ ในการสร้างโรงเรือน ก็ไปเน้นที่ นำเงินไปลงทุนที่ตัวแพะ นะครับ ตรงนี้สำหรับความคิดส่วนตัวนะครับของผมนะครับ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด ที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็สวัสดีครับ